สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สามแล้วจากรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรเนาะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยที่สองตัวเราสัตว์และพืชรอบตัวนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับสัตว์และพืชรอบตัวนะคะ เรามารู้จักตัวเราเองกันก่อนค่ะสำหรับหนังสือที่ใช้ประกอบการเรียนวันนี้นะคะ เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งค่ะ ซึ่งเนื้อหานะคะจะอยู่ในหน้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือตามคุณครูได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ได้มารับหนังสือไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าในใบงานที่ครูส่งไปนั้น ครูได้ทำเป็นใบความรู้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละต่อไปก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูมีรูปให้นักเรียนดูสองรูปอ่าเด็กๆตั้งใจดูนะ หนึ่ง รูปอะไรเอ่ย กระต่ายใช่ไหมคะ อ่าอีกรูปหนึ่ง กับอ้าวกระต่ายกับคนทำไมวันนี้ครูถึงเอารูปกระต่ายกับคนมาให้เด็กๆดู ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู คำถามอ่าทำไมครูถึงเอากระต่ายกับมากับเด็กมาให้นักเรียนดูเนาะคำถามของครูมีอยู่ว่า หูของกระต่ายและหูของคนเป็นส่วนของร่างกายหรือไม่ อ่ะเด็กๆสังเกตหูของกระต่ายกับหูของคนนะคะ หูของกระต่ายกับหูของคนเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน หูของกระต่ายเนี่ยจะเป็นหูยาวๆใช่ไหมคะ ส่วนหูของคนเนี่ยก็จะเป็นหูสั้นๆ ทีนี้คำถามของครูก็คือ หูของกระต่ายและหูของคนเป็นส่วนของร่างกายหรือไม่ เอาละ ยังไม่ต้องตอบนะคะเด็กๆ เก็บคำตอบไว้ในใจ แล้วเรามาดูกันท้ายชั่วโมงว่าคำตอบที่เด็กๆตอบคุณครูเข้ามาถูกหรือผิดนะคะ อ่ะต่อไป แสดงว่าวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะอ่ะทีนี้ครูจะให้นักเรียนอ่านตามคุณครู นะคะ อ่ะเด็กๆอ่านตามครูนะ ส่วน ต่าง ต่าง ของร่างกายอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ ส่วนต่างต่าง ของร่างกาย เอาละวันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกาย นักเรียนดูตรงนี้ก่อนเนาะ เห็นไหมคะ เห็น จุดสีแดงที่คุณครูชี้อยู่ไหม เด็กๆอ่านตามครูนะลูก ค่อยๆอ่านตามครูนะคะ คิดก่อนอ่าน อ่า อีกหนึ่งรอบนะคะ คิดก่อนอ่าน อ่า คิดก่อนอ่านคือการให้นักเรียนตั้งคำถามก่อนนะคะ ตั้งคำถามเอาไว้ในใจ แล้วเราจะไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ ตรงนี้ถ้าใครที่ สามารถพอที่จะอ่านเองได้ นักเรียนสามารถกด pause หรือว่าพักวิดีโอไว้ก่อนแล้วอ่านเอง ส่วนใครที่ยังอ่านไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ อ่านตามครูเหมือนเดิมนะคะอ่ะเริ่มเลยนะ เรามองเห็น ส่วนต่างๆของร่างกาย ได้ครบทั้งหมด หรือไม่ อย่างไร อ่าคำถามคือ เรามองเห็น ส่วนต่างๆของร่างกาย ได้ครบทั้งหมดหรือไม่ อย่างไร นะคะอ่ะเด็กๆลองคิดตามนะ เรามองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยนะคะได้ครบทั้งหมดหรือไม่ อ่า ส่วนต่างๆของร่างกายมีแค่ส่วนที่เรามองเห็นได้มีแค่แขนมือหู มีแค่นี้หรือเปล่าหรือว่ามีมากกว่านี้นะคะคำสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเด็กๆอ่านตามครูนะ ส่วนต่างๆของร่างกาย อีกหนึ่งรอบนะคะ ส่วนต่างๆของร่างกาย ภาษาอังกฤษนะคะจะใช้คำว่า parts of body อ่าอีกหนึ่งรอบนะลูก parts of body โอเคทีนี้เราจะไปเรียนรู้ไปอ่านเนื้อเรื่องเกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายดูซิเอส่วนต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยเรามองเห็นได้ครบทั้งหมดไหมนะ อ่า เด็กๆอ่านตามครูเหมือนเดิมนะคะ ร่างกายของเรา ประกอบด้วย ส่วนต่างๆซึ่งบางส่วน อยู่ภายนอก และบางส่วน อยู่ภายในร่างกาย เด็กๆสังเกตนะคะ เวลาที่คุณนุ้ยอ่าน คุณนุ้ยจะชี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆอ่าน เด็กๆก็ชี้ไปด้วยนะคะ อีกหนึ่งรอบนะ ร่างกายของเรา ประกอบด้วย ส่วนต่างๆ ซึ่ง บางส่วนอยู่ภายนอก และบางส่วนอยู่ภายในร่างกาย อ่ะ แสดงว่าเรามองเรามองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายครบทุกส่วนไหมนะ เด็กๆลองพิจารณารูปนี้นะคะอ่ามาแล้วนะคะ เด็กๆลองพิจารณารูปนี้ดูลูก เป็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เห็นไหมคะ จุดสีแดงที่คุณนุ้ยชี้ชี้เนาะ อ่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ถือฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะ แล้วในฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ย เราก็มองเห็นกระดูกของเขา อ่า ซึ่งถ้าเรามองด้วยตาเปล่า เราจะเห็นกระดูกของเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมลูก มองไม่เห็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ร่างกายของเราจะประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ คือส่วนที่อยู่ภายนอกที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และส่วนที่อยู่ภายในร่างกายที่เรามองไม่เห็น อ้าว แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าในร่างกายของเราเนี่ย มันมีส่วนต่างๆอยู่ ง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ เวลาที่หนูหิวข้าว หนูได้ยินเสียงท้องร้องไหมคะ อ่า นี่ก็เป็นหนึ่งในการทำงานของระบบภายในร่างกายของเราค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ร่างกายของเราประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ซึ่งบางส่วนอยู่ภายนอก เราเรียกว่าอวัยวะภายนอก และบางส่วนอยู่ภายในร่างกาย เราเรียกว่าอวัยวะภายในนั่นเองค่ะ แสดงว่าอวัยวะภายในเนี่ย เด็กๆมองเห็นได้ไหมนะ อ่า มองไม่เห็นนะคะ เด็กๆ เราจะต้องผ่านกระบวนการทางการแพทย์อย่างเช่น การที่เราจะมองเห็นกระดูกได้ เราต้องเอ็กซเรย์ดู นะคะ เอาละเด็กๆ ได้ความรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายไปแล้วนะคะ ต่อไป ดูซิ ต่อไปคุณมีอะไรมาให้เด็กๆดูต่อ เราไปอ่านย่อหน้าที่สองกันต่อเลยนะคะ อ่า อยากรู้ไหมว่า อ่าอีกรอบนึงนะ อยากรู้ไหมว่า ส่วนต่างๆของร่างกาย มีอะไรบ้าง แต่ละส่วนทำหน้าที่อย่างไร และเมื่อเราเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆ เราได้ใช้ส่วนใดของร่างกายบ้าง เราจะไปหาคำตอบกัน อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะลูก ค่อยๆอ่านตามคุณครูนะคะ อยากรู้ไหมว่า ส่วนต่างๆของร่างกาย มีอะไรบ้าง แต่ละส่วน ทำหน้าที่อย่างไร และเมื่อเราเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆ เราได้ใช้ส่วนใด ของร่างกายบ้าง เราจะไปหา คำตอบกัน หลังจากที่นักเรียนได้อ่านเนื้อเรื่องมาแล้ว นักเรียนเห็นคำถามที่อยู่ในเนื้อเรื่องไหมคะ เห็นคำถามไหมลูก มีทั้งหมดกี่คำถาม เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย อ่ะคำถามที่หนึ่งคือ ส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้างนะคะคำถามที่สองที่คุณครูนุ้ยเจอคือ แต่ละส่วนมีหน้าที่อย่างไร และคำถามสุดท้ายที่คุณนุ้ยได้เจอในเอ่อเนื้อย่อหน้าที่ผ่านมาก็คือ ตอนเราเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆเราจะใช้ส่วนใดของร่างกายบ้างนะคะสำหรับวันนี้เราได้คำตอบแล้วเนาะเกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้าง ส่วนคำถามต่อๆไปเราจะได้เรียนรู้กันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ครูนุ้ยคิดว่าเด็กๆเนี่ยได้คำตอบแล้วว่าส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันค่ะ อ่ะดูนะส่วนต่างๆของร่างกายหมายถึง ถึงอะไรเอ่ย อ่าหมายถึงส่วนที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกาย ซึ่งไม่ได้มีแค่อย่างเดียวแน่นอนใช่ไหมคะลูก เอาละต่อไป อ่า ก่อนที่เราจะไปทำใบกิจกรรมนะคะ ครูขอถามทบทวน ในตอนแรกที่ครูเอารูปกระต่ายกับรูปคนมาให้นักเรียนดู แล้วครูถามว่า หูของกระต่ายกับหูของคนเป็นส่วนประกอบของร่างกายหรือไม่ คำตอบที่ได้เป็นหรือไม่เป็นคะเด็กๆ ลองตอบลองตอบไปพร้อมกับคุณครูนะคะ คำตอบก็คือ ทั้งหูของกระต่ายและหูของคนต่างเป็นส่วนต่างๆของร่างกายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้เป็นร่างกายของเราได้นะคะอ่ะทีนี้คำถามนะคะ เรามองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายได้ครบทั้งหมดหรือไม่ เด็กๆสามารถที่จะตอบคำถามไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะอ่ะเราอ่านคำที่เขาให้มาทีละคำนะลูก คำที่หนึ่งค่ะ ภายใน อ่านตามครูนะ ต่อไปนะคะ ไม่ครบ อ่า และคำสุดท้ายคือ ภายนอก ต่อไปนะคะ เราจะเลือกสามคำนี้มาเติมในช่องว่างนะลูก เรามองเห็นส่วนต่างๆของร่างกาย จุดจุดจุด ทั้งหมด อ่า เพราะบางส่วนอยู่จุดจุดจุด และบางส่วนอยู่จุดจุดจุด ร่างกาย คำที่หายไปเราจะเติมคำว่าอะไรดี อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ รอบนี้เราจะเติมไปเลยนะ เติมไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เรามองเห็นส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ครบทั้งหมด เพราะบางส่วนอยู่ ภายนอก และบางส่วนอยู่ อยู่ไหน ภายในร่างกายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เขียนเป็น ถ้าเด็กๆไม่ทันเด็กๆกด stop วิดีโอก่อนก็ได้นะลูกนะ ต่อไปลูกเขียนเป็นนะคะ อ่ะเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะ ทางวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น ครูให้นักเรียนเขียนคำว่าส่วนต่างๆของร่างกายลงในบรรทัดสองบรรทัดนี้ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ตัวอย่างค่ะ เห็นไหม อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะที่เราได้เรียนไปก็คือเรื่องส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งเรารู้แล้วว่าอ๋อส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมีทั้งหมดสองส่วนคือ ส่วนที่อยู่ภายนอกและส่วนที่อยู่ภายใน นะคะส่วนที่อยู่ภายนอกนะคะเราเรียกว่าอวัยวะภายนอกส่วนที่อยู่ภายในเราเรียกว่าอวัยวะภายในนั่นเองซึ่งอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในจะมีอะไรบ้างนั้นเราจะได้ไปเรียนรู้กันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณนุ้ยมีการบ้าน อ่า เราไปดู ดูซิการบ้านของคุณนุ้ยวันนี้คืออะไร เด็กๆเห็นไหมคะสำหรับใบงานในสัปดาห์ถัดไปนะคะจะมีหนึ่งใบที่ให้วาดรูปร่างกายของฉันที่มองเห็นได้ภายนอก สำหรับใบงานนี้ครูให้เป็นการบ้านยังไม่ต้องส่งนะคะให้ส่งในวันที่เจ็ดมิถุนายน ตรงนี้เป็น ตัวอย่างอ่าเป็นตัวอย่างของพี่ๆรุ่นที่แล้วที่ตอนนี้เขาขึ้นป สอง ไปแล้วนะคะนักเรียนอาจจะวาดได้สวยกว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องวาดรูปผู้หญิงก็ได้ผู้ชายอยากวาดรูปผู้หญิงก็ได้นะคะเพียงแต่ว่านักเรียนจะต้องเขียนส่วนต่างๆของร่างกายให้ครบนะคะอย่าลืมโยงเส้นชี้บอกส่วนต่างๆของร่างกายแบบในตัวอย่างด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะใบงานนี้ยังไม่ต้องส่งนะคะยังไม่ต้องส่งในวันนี้นะคะให้ส่งในวันที่เจ็ดมิถุนายนค่ะเราจะใช้ประกอบการเรียนวันที่เจ็ดอีกหนึ่งรอบและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานที่นักเรียนทำมาเนี่ยจะถูกใจคุณนุ้ยไหมจะสวยไหมแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในวันที่เจ็ดเจอกันใหม่วันที่เจ็ดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆตั้งใจทำการบ้านด้วยนะ